สักเคกาเมจะร้เปคิริสิคาระตเตจันตาลิเควิมาเนทีเปรัเทจะคาเม วนาคาเนเคหวะวาทุมหิเขตเตหุมมาจายันตุเทวาชาละคละวิสเมยคคันทัพพนาคาติดทันตา